วันเอาไปฟอกไตบ่มื้อ
สวัสดีครับแม่ครู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะบ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ เป็นอาทิตย์พู้นล่ะเนาะค่ะ เพราะว่ายิ้มกับแตงโมเพิ่นก็ติดภาระหลายอย่างเนาะค่ะเพิ่นก็ญาติเพิ่นก็เสียเนาะค่ะ
ครับ ครับ
คือคุณแม่กับ
พี่สาวครับ
พี่สาวเนาะค่ะ พี่สาวก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วเนาะยิ้มเนาะบัดนี้เนาะพอเข็นเว้นให้ก็สิพัดพายไป
ครับผม
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงเป็นว่างของไผแต่ละบุคคลบ่อยากให้เกิดเนาะค่ะ ของหมู่นี้แต่ว่ามันก็จำเป็นถึงเวลา มันก็เกิดขึ้นเฮาก็ได้แก้ได้ปลดหาลางเทื่อหาเที่ยวก็แก้ปลดบ่ทันนะคะ
ครับผม
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะคือจั่งหาลางเที่ยปู่เลาก็เตือนอยู่เตือนอยู่เฮาก็ว่ามันสิบ่เกิดเกิดเร็วปานนี้จั่งซี้นะบางสิ่งบางอย่างมันก็บ่ได้ตั้งตัวเนาะค่ะก็เหลือแต่นี่ล่ะคือจั่งความหมายปู่ว่าการสร้างบุญเนาะก็เหลือแต่ความดีความงามของเราเพื่อภพภูมิภายหน้าเราไป เวียนว่ายตายเกิด แต่ว่ามื้อนี้นะคะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดบัดนี้แม่ครูก็เลยว่าสิบอกบุตรว่าวันที่สิบวันที่สิบห้านะคะ วันที่สิบห้าก็สิได้
ครับ
แห่ต้นเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้วันที่สิบห้าบ่ได้แห่ต้นเนาะบ่ได้แท้วันที่สิบห้านี่ก็สิรำถวายคือเก่าที่วัด
ครับ อืม
ค่ะ
ป่าบ้านมืด
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ วันที่สิบห้าที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะเด้อรำถวายคือเก่าเฮ็ดพิธีคือเก่านะคะเฮ็ดสักการะบูชากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเก่า เพื่อว่าจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเนาะค่ะเพื่อได้มาสร้างมหาเจดีย์ให้มันเสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าปู่ก็ว่าสิให้มันเสร็จภายในวันเดือนปีหกเก้านั่นล่ะค่ะ ปีหกเก้าปู่ว่าคันทันก็คือฉลอง
อื ม ครับผม
ค่ะคือทันก็คือฉลองเฮาก็อธิษฐานเอา วันที่สิบห้าแม่ครูก็ไปรำถวายคือเก่าค่ะ ผู้ใดอยากไปนำพร้อม หรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นโรงถอกโรงทานนี่ก็แจ้งมาได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าช่วงนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ ผู้ใดก็บ่มีโชค
ครับผม
ได้แต่ว่าบ่ได้หลายคือจั่ง ว่าหันว่าแม่ครูก็ลงเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดให้นะคะก็ได้เป็นบางคน เพิ่นว่าคันเข้าสามตัวสิได้
ครับผม
มันเป็นแปดเก้าแปดแม่นบ่
ครับ
ของแม่ครูบัดเก้าเนาะมันเก้าสองตัว
ครับ
มันเลยผิดตัวหนึ่งจังซี่นะเพิ่นว่าบ่ได้ตัดเลนค่ะคันเป็นผู้ใดตัดเลนก็สิได้อยู่เก้าแปดเก้าเจ็ดแต่ว่าแม่ครูก็บ่ได้ฮอดทุนนะคะถามว่าได้บ่บ่ได้ฮอดทุนเพราะว่าตัวนี้ <laughs> เฮาบ่มัก เฮาก็ไปเอาเก้าเจ็ดนะคะตัวซื้อยากกันยังได้ค่ะมีเก้าเจ็ดมีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ <laughs> หอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดก็เว้าอยู่เพราะว่างานวันที่เก้าบอกบุญเนาะค่ะเก้าธันวาเก้าธันวาสองห้าหกแปดครบรอบองค์ปู่ชีพขาวที่เพิ่นมาได้นี่ล่ะให้ลูกหลานได้มากราบไหว้แม่ครูก็ได้ตั้งหอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดครบแปดปีแม่นบ่ยิ้มเพิ่งเจ็ดปีบ่เจ็ดกับแปดนี่ล่ะ
นั่งเฝ้าอยู่เสมอก็ยังบ่เอาอยู่เนาะเก้าแปด ครับ พอเจ็ดกับแปดแล้วครับ
อืมระยะนี้ล่ะค่ะแม่ครูก็จำบ่ได้
เอางวดเมื่อกี้นี่มันหอปูเตยน้ำตกปูตาก็ไม่ถึงคือ
เออน้ำตกปู่ตาเจ็ดแปดก็เข้า
อื
น้ำมีน้ำตกปู่ตา
ม
มีหอปู่ชีพขาวงวดสิมานี่เหลือน้ำตกเหลือเหลือหอปู่ตา
ครับ เรียกหอปูตา
ค่ะ
<laughs> กับบ้านเลขที่แม่ครูนะคะ
แล้ว ครับ
เก้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดศูนย์ค่ะเก้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดศูนย์
อืม ของเสียแต่ว่าของเสียจวนเขาบนเขาล่างกันตัวนี้
ของเสียจวนเข่าว่าหันเข่าคักของของแม่ครูกับเข่าคือกัน
เพิ่น ครับ เขาคือกันนะครับ
เออแต่ว่าของแม่ครูเข่าอีหยังเขามันมันมาเก่ากับซีนบ่เหลียแม่ครู
เก้ากับสี่ครับ
มาเข่าเก่าของแม่ครู
มาเข้าเก้าครับผมเขา
ของเสียจวนมาเกียร
มาเจ็ด
มาเกียรกับตัวรองแปด
ครับตัวร่องแปดครับ
อืมออกเจ็ดแปด
มาคู่ตัว อื
<laughs>
มบนล่างความนะครับ
เออนั่นล่ะแม่ครูก็มากหลายเก่าเก่าเจ้าของไม่ใส่เกียรติแล้วเยี่ยม
ครับเก้าไปใส่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
เออมันเลยเป็นเก้าแปด
ครับ
แล้วมันเป็นเป็นเนียนเก้าเกียรตินะคะก็บ่เป็นหยังดอกค่ะปู่เพิ่นก็ให้แก้ตัวอยู่ปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างหลายอย่างเนาะค่ะแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนนะคะเด้องวดสิมานี่ก็บ่แน่หาปู่เพิ่นอยากให้เฮาสร้างเจดีย์แล้วนะคะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็จั่งสิว่ากันใหม่เรื่องว่าสิสร้างพระใหญ่นะคะ
ครับผม ครับ
คันบุญแม่ครูฮอดบุญแม่ครูถึงก็คือสิได้สร้างนะคะแม่ครูก็รับปากปู่ไว้อยู่คันปู่ให้โชคพุ่นละปู่บ่ให้โชคลูกหลานก็เฮ็ดไปบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
ก็อยู่ที่ปัจจุปัจจัยนำค่ะจังได๋ก็ให้โชคให้มันสำหรับตัวเลขตัวเบอร์มื้อนี้นะคะตั้งหอตั้งโฮงห้านแท้เฮ็ดอันนั้นให้ปู่ใหม่มื้อนี้ก็ไปเปิดให้เนาะ
ครับผม
เอาบ้านมาตั้งใหม่หลังใหม่นะคะบ้านก็สิเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้ปู่ให้ให้เป็นหอปู่ย่าจังซี่แหม
ครับ
ค่ะ
พญานาคเก้าเศียรสององค์แม่ครูไปจุดธูปมื้อนี้เนาะ
ครับผม
จุดธูปได้หนึ่งหกสามแม่นบ่เยี่ยม
หนึ่งหกสามครับ
ค่ะ
หนึ่งหกสามวันที่สิบเอ็ดนะคะอย่าลืมค่ะหนึ่งหกสามวันที่สิบเอ็ดบ้านกำลังสิตั้งแต่ว่าบ่ทันแล้วนะคะให้ว่าใกล้ๆกันนั่นล่ะแดนปู่หม่องจอดรถนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะเฮ็ดหม่องหั่นล่ะเพราะว่าปู่ว่าปู่ย่าองค์พญานาคเพิ่นก็อยู่หั่น
ครับ
นะคะอันนี้เฮาก็เฮ็ดตามปู่ เฮาก็เฮ็ดปู่ว่าจั่งใดก็สิว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ
ครับผม
ก็คือเฮ็ดจำลองไว้ซื่อคันมีโชคมีหมานแม่ครูก็จั่งสิเฮ็ดพญานาคเก้าเศียรสององค์
ครับ
เก้าเศียรสององค์ปู่ว่า
เพื่อ เอฟ ซี สิขอโชคได้นะครับ
อืม อืมเพื่ออยากไปขอโชคขอลาภมากราบปู่จั่งซี้ห่าลางเที่ยเพิ่นเข้ามาพี่บ่ได้เข้ามากราบไปกราบอยู่หั้นก็ได้เฮ็ดสีเป็นแท่นไว้จั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะองค์ปู่มันก็มีทุกหม้องทุกจุดเนาะค่ะแล้วแต่ว่าเพิ่นสิเป็นองค์ใดหรือว่าเป็นภูมิจั่งซี้
ครับ
หันละหาลางบ้านหาลางหลังก็เป็นภูมิหาลางบ้านก็เป็นของพญานาคค่ะคือหอปู่ชีปะขาวนี่ก็เป็นหอปู่จั่งซี้
ครับผม
พญานาคก็บ่สามารถสิมาตั้งตั้งได้แต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดไหว้ได้จั่งซี้นะแบบว่าสิไปตั้งเป็นพญานาคบ่ได้จั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาเสริมบารมีขึ้นไปเรื่อยๆเฮาอยู่นำของหมู่นี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะแม่ครูก็ให้คติธรรมสอนใจตามปู่ตาเว้านะคะตามปู่ตาเว้าเพิ่นเว้าให้เฮาคิดได้ทำได้เฮ็ดบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนำบางเทื่อบางที่อาจจะกรรมเวรเฮามันมาถึงเฮาก็ต้องได้รับเนาะค่ะบางเทื่อบางที่ถ้าโชคเข้ามาเฮาก็ได้รับคือกัน
ค่ะ
สิบ่ได้โชคบ่พร้อมกันนะคะหาลางเทื่อเห็นบ่คือจั่งเลขเบอร์นี่ล่ะเขียนเขียนคักๆยังบ่ได้เนาะ
แม่นครับผม
อาจจะเขียนคักปานใดก็บ่เอา
ฮอดมื้อมาลืมซ้ำ
แม่นคันหาสิได้บัดนี้คือเพิ่นจับใส่นี่เด้มีแนวดลจิตดลใจมีแนวดลมกดลใจให้ฝันแต่ว่าสำหรับงวดนี้แม่ครูบ่ทันหยิบจักใบได้ยิบแต่ว่าใจรู้จักบ่มักตัวใด
ครับผม มักตัวใดครับแม่ครู
มักเลขติดหนึ่ง
มักเลขติดหนึ่งนะครับเด้อ
แม่นแม่ครูว่าสิไปหยิบแม่นไปหยิบก็สิไปหยิบหนึ่งเจ็ดนำแล้วก็ตัวที่ลืมบ่ได้ปู่เว้าก็หกศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
หนึ่งเจ็ด อ๋อ ครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็หกศูนย์เก้าศูนย์นี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะว่าสิไปหยิบเพราะว่าเลขหนึ่งหกคือหยังหนึ่งหกเนี่ยแม่ครูฝัน
ครับผม
แม่ครูเลยเสียวเลขติดหกติดหนึ่งจังซี้แม่ครูฝันว่าได้ขี่รถอีแหล่โซตายเลขรถอีแหล่ยังให้ยิ้มไปทายให้เพิ่นก็ได้หกหนึ่งหกหนึ่งนี่ล่ะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
คันนี้ล่ะคู่ชีพคันนี้ล่ะบ่พลาดตาย
อือฮึ
<laughs> ทุกข์ยากปานใดก็ได้ขี่มันนี่ล่ะคันนี้ล่ะ
ค่ะ
แม่นครับ
ผีหลอกก็คันนี้ล่ะ
แม่น
<laughs> คันนี้ล่ะถอยรถบ่ได้ก็เพิ่นไปยืนอยู่ข้างหลังควักมือวับวับ
อืม
แม่ครูก็ว่าแม่นมื้อนั้นฝนตกเนาะเว้าเว้าใหม่คือใหม่
ครับผม
<laughs> ฝนตกมันล่มไฟดับหมดแหมแม่ครูไปขายของไปตลาดนัดพอดีก็เลยบัดนี้ต้นไม้ใหญ่ล้มทับทางจังซี้แหมแม่ครูก็เลยถอยถอยแล้วมัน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 ออกบ่ได้แล้วมันทางน้อยนะก็ก็ยับหน้ายับหลังนั่นล่ะให้ว่าก็เฮ็ดให้อวยได้มื้อนึงก็เบิ่งกระจกข้างหลังเนาะเบิ่งแล้วยืนข้างย่างอยู่ท้ายรถแม่ครูแหม
ค่ะ
ตายแท้หั่นดอกบุกไปตะพื้ตะพื้แล้วแม่ครูตื่นหลายบ่เหลียวหลังได้ถอยก็บ่เหลียวหลังมา ขี่รถกลับได้
ค่ะ
ค่ะก็ก็รถเลยว่าเอิ้นอีอีแหล่โซตาย
ค่ะ
สายาอีแหล่โซตายเรียกรถหกหนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะ
หกหนึ่งหกหนึ่งมื้อนี้ก็ตั้งบ้านวันที่สิบหกโอ้วันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะหันมีเป่าก็เท่านี้ล่ะ
ครับผม
เนาะค่ะ เพราะว่าให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ถือว่าเสี่ยงโชคค่ะเสี่ยงโชคไว้เพราะว่าฝันว่าเขาไล่เขาสิมาปล้นน่ะนะเจ้าของอยากเขาปล้นเลยขี่รถหนีนั่นล่ะขี่รถได้ขี่คักๆไงว่าหกหนึ่งหกหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> อย่าอย่าให้มันอวยหัวเป็นสิบเก้าก็แล้วกันแม่นบ่
ครับผม
นั่นล่ะผู้สลาดเพิ่นก็สิซื้อไว้จั่งซั้นล่ะ
แม่ครูมักนี่คือหนึ่งหก
หกกับเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งหกก็ได้อ่ะหนึ่งเก้าใส่หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนำแน่
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะซุมติดหนึ่งเด้อเนี่ยกะกะติดศูนย์กะเก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นำแน่
เก้า เก้าศูนย์
อ่าเก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ถามว่าคือบ่เอาตัวเดียวเน้นๆมันเน้นบ่ได้ค่ะเพราะว่าเฮาเฮาเอาตามคำปู่เว้าคือมื้อนี้ล่ะเพิ่นขึ้นมาผู้ก็ให้ผู้หนึ่งเจ็ดสิบผู้หนึ่งหกสิบจังซี้
ครับผม ครับ
ผู้ลางคนก็ได้สิบเจ็ดจังซี้แม่ครูก็เลยว่าเอาเอาให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ให้ให้
ครับ
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขสรุปของแม่ครูก็คือมือมือสุดท้ายวันที่สิบห้ากับเสี่ยจวนคือกันเพราะว่าเพิ่นคำนวณมาแล้วก็หามันฝันจังเทียบเว้าเที่ยเดียวจังซี้นะ
ครับผม
ถือว่าเข้าเลขคำนวณเข้าของแม่ครูก็เข้าว่าหันเก้ากับสี่ก็มาเก้าตัวนึงของเสี่ยจวนมาเจ็ดนะคะก็ออกเจ็ดแปดนะคะนั่นล่ะพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อผู้ใดอยากฟังเสียงปู่ก็รอวันที่สิบหกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าสำหรับปู่เราก็เว้าคู่มือหั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs>
มื้อนี้ก็เว้าผ่านไปแล้วก็ฝากไว้อยู่ได้ อั่นเราฝากไว้หยังก็แตงโมได้ฟังบ่ค่ะอาหารการกินก็สิมีเท่านี้ล่ะทอยยิ้มเขียนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบจ้ะ
ครับผม
เออสิบเจ็ด เจ็ดสิบแม่นบ่
ค่ะ
นี่ล่ะ
ทะทะเบียนรถคันที่แกอบายหอ
เออบานมา
หอผู้มั่นก็คือ
เออ
ศู
สี่
ศูศูนย์สี่หกศูนย์ครับ
ศูนย์สี
เอ้ยศูนย์สี่ศูนย์หก
่
ศูนย์สี่
แม่นแม่นศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์อยู่ข้างนี่
ศูนย์สี่หกศูนย์
เออศูนย์สี่หกศูนย์ครับ
บ่
บอกเลยก็บอกว่าถึงเขียนถือกอยู่
ครับศูนย์สี่หกศูนย์
บ่
เขียนถือกแต่ว่าบอกว่าถือกแตงโม
ศูนย์
ศูนย์สี่หกศูนย์ค่ะ
สี่
บ่อั่น
ครับ
ว่ามันเขียนผิดอะนะว่ามันศูนย์มันที่เฮียงอยู่กลางนี่ติ
เออ บ่บ่ สี่หกศูนย์ถ่ายมา
ติ
ครับสี่หก
จ้ะ
สี่หกศูนย์นี่แล้วแม่ครูสิไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้หกศูนย์หกศูนย์กับสิบเจ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าหยิบจักใบ
ศูนย์ครับ ครับ
<laughs>
ให้ปู่ละพาไปอ่ะเนาะ
ค่ะ
ปู่พาไปปู่ตาเพิ่นก็บอกว่าปู่ตาฉายาเก้าเก้าเกตเก้าเก้าเกตคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับผม
เออนั่นล่ะเฮาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออาสำหรับมื้อนี้ขออวยพรให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หอให้องค์ปู่องค์ย่า
ค่ะ
นะครับก็ทำพิธีตั้งหอแต่ว่าก็ยังมันพิธีมากมายดอกเพราะว่าอ่าเมื่อขึ้นหอไม้ขององค์ปู่องค์ย่าพุ่นละพญานาคเก้าเศียรนะครับ
ค่ะสำหรับเปิดโชคเปิดลาภก่อนเนาะค่ะได้โชคได้ลาภแล้วค่อยค่ะจังว่าอีกกันอีกเทื่อนึงจึงหามือหาเว้น
เปิดโชคครับ แมนครับผมอ่าแต่ว่าจุดธูปได้หนึ่งหกสามนะครับทะเบียนแจ้หอองค์ปู่องค์ย่ามากก็คือสี่ศูนย์สี่หกศูนย์นะครับเนาะศูนย์สี่หกศูนย์ครับเป็นรถแจ้หอมาแต่ว่าวันที่สิบเอ็ดนะครับสำหรับตัวเลขที่แม่ครูเพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับงวดวันที่อ่าสิบหกอ่าครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสำหรับหลักศูนย์ก็คือเก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับเด้อครับอ่าโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินใดเงินคิดทองใดทองคิดอันใดก็ขอสมมาตรปรารถนาทุกประการแอดยิ้มก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับเพราะว่าก็จะมีธุระไปทางวัดปู่ธรรมเนียงหรือว่าวัดฤาษีหลังแตกนะครับเนาะเพราะว่ายิ้มปู่ว่ากันได้แล้วว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับไปให้ปู่ธรรมเนียงเบิ่งให้ก่อนนะครับสุขๆมันๆขอให้แต่สิ่งบ่ดีก็ขอให้ปู่ตาปู่ที่ประขาวพัดปัดเผาไปให้ไกลๆขอให้แต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะสำหรับ เอฟ ซี ก็คือกันนะครับเด้อสุขๆมันๆสวัสดีครับ